สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube หลังจากที่เซเบิร์ตนะครับพลตรีวันชนะสวัสดี ได้ลงพื้นที่ภูมะเขือคลิปล่าสุดนะครับ ก็ลงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม เสเบิร์ตเองก็บอกว่า เหม็นนะครับ พูดถึงเหม็นเลยนะ ใครที่อยากจะขึ้นปราสาทตาเมือนธม ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนเป็นยังไงคืออยากขึ้นก็ขึ้นเลย ไม่มีกฎระเบียบ แต่ตอนนี้ คุณต้องนั่งเครื่องบิน มีวีซ่ามีพาสปอร์ตนะครับ ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ นั่งเครื่องบิน ถึงจะเข้ามาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธม ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะมีการเปิดด่านตรงปราสาทตาเมือนธม แล้วก็ตรวจเข้มนะครับ ไม่ให้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถึงจะเข้าเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมได้นะครับ คือมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเมนนะ ยากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ภูมะเขือก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นจากฝั่งเมียนมาก็ไม่ได้ คุณต้องทำวีซ่าพาสปอร์ตนั่งเครื่องบินมา สุวรรณภูมิ ต่อรถ โอ้ยากลำบากนะครับเมียนอย่ามาดีกว่านะครับนะไม่ต้องมาหรอกนะ และขณะที่เซเบิร์ตถ่ายคลิปอยู่นั่นเองนะครับ ก็มีเสียงของเขมรนะครับทหารเขมรที่อยู่ข้างล่างนะครับ ใต้ต้นขี้เหล็ก มันตะโกนขึ้นมาว่ามาทำอะไรกันเยอะแยะ เป็นภาษาเขมรนะครับ คือ มันสงสัยนะครับว่ามาทำอะไรกันนะครับ ผมไปดูคอมเมนต์มานะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ ว่ามันตะโกนว่าอย่างนี้จริง ๆ นะครับ ในคอมเมนต์ไปดูได้นะครับนะเมียนต่อไปนี้เมียนจะเข้ามาง่ายๆไม่ได้แล้วนะครับ ยากแล้วนะเมียนเอ้ยนะ ยากขึ้นทุกวันทุกวัน
อยู่กันที่ไหนอะพี่เบิร์ต
ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม เลวร้ายนิดนึงก็คือต่อไปนี้ถ้าเขมรจะมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะ ถ้าขั้นเลวร้ายสุดเลยก็คือคุณต้อง ขึ้นเครื่องบินมาที่ไทย ผ่านพาสปอร์ตต้องมีพาสปอร์ตมีผ่านตม.นี่คือแบบเลวร้ายสุดแต่ถ้าดีหน่อยก็คือเราอาจจะมีการผ่านแดนตรงนี้เป็นแบบผ่านเข้าออกเป็นวีซ่ารายวันได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ต้องมีวีซ่ามีการปั๊มบัตรเข้าออก ไม่ใช่ว่าผ่านได้แบบเมื่อก่อนแล้ว ตาเมือนธม ช่องขี้เหล็กอะต้นขี้เหล็ก
อ๋อนี่คือต้นขี้เหล็กนะคะ อันนี้เนี่ย ดอกขี้เหล็กสีเหลืองๆตาเอ๋ เขาอยากถ่ายกับพระนเรศหรือเปล่าคะ